นี่นะคะ ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะน้องเรียนให้ป้าเลยค่ะของป๊าป๊า
แก่ด้วยหนูบอกเลย
น้องจะออกมาแล้วไม่เป่าทำไมอ่ะ
ไม่แก่ด้วย
อ่ะได้น้องเรียนได้เลยค่ะ
อ่า
อุ้ยอุ้ยเอ๊
จะเอา
น้องโมเดล channel
ค่ะ วันนี้น้องโมเดลนะคะ จะมาตกแต่ง
มาคริสต์มาส
ของขวัญนะคะ วันคริสต์มาสนะคะเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นี่น้องโมเดลก็ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ นี่อันนี้อะไรคะลูกอันนี้ตัวอะไรคะ ตัวกวางกวางเรนเดียร์นะคะอันนี้ก็ลูกโป่งกับแม่จ๋ากับ โอ้มีคอสด้วยนะคะลูกค่ะโอ้มีหมูด้วยโอ้มีลูกโป่งอันนู้นมีต้นคริสต์มาสเลยข้างบนเนี่ยมีต้นคริสต์มาสอันน้อยเลย นี่ อันนี้นะคะนี่ HNY Happy New Year นะคะ64นะคะ นี่แล้วก็จะ มีข้างบนนี้ก็จะมีลูกโป่งนะคะ โป่งวันนี้ โอ้นี่ลูกโป่งวันนี้ด้วย
ได้เลย
แล้วก็จะมีอันนี้ค่ะนี่สายลงแล้วก็ไฟนะคะ นี่ป้าเขาก็ตกแต่งให้เรียบร้อยนะคะ ไฟลูกโป่งก็ ช่วยกันตกแต่งนี่เดี๋ยวตอนกลางคืนนะคะ จะมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงนะคะ นี่อันนี้กับข้าวนะคะป๊าป๊ากับเพื่อนแม่จ๋านะคะ ก็ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเฟรนช์ฟรายไก่ป๊อปฮอทดอก ลูกชิ้นทอด แล้วก็ข้าวผัด แฮมหรือข้าวผัดฮอทดอกอะ
ข้าวผัดแฮม
ข้าวผัดแฮม แล้วนี้ก็เป็น ต้มยำปลาดอลลี่ใส่มันกุ้งนะคะ มันกุ้งแม่น้ำไอ้แยกพริกให้สำหรับเด็กนะคะ นี่แล้วก็มีน้ำจิ้ม ตอนนี้ก็มืดแล้วนะคะ นี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนกลางคืนนะคะ
ยังมาไม่ครบเลย
ตอนนี้ยังมากันไม่ครบนะคะ นี่อันนี้ก็มีป้าป๊าน้องโมเดลนะคะ พี่พิมพ์ น้ำเมย์น้าเจนนะคะนี่ของขวัญก็เตรียมจะมาจับกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมกันให้เล่นด้วยนะคะ นี่ก็มีของกินเตรียมกันไว้ป๊าป๊าทำ นี่เดี๋ยวป๊าป๊ากับน้องโมเดลนี่น้องโมเดลอร่อยไหมคะลูกอร่อย <laughs> กินเยอะๆนะคะลูก ป๊าป๊าทำอะไรให้หนูอะฮะ
กินอะไรลูก
หลุดนะ
หมดอีกแล้ว
ดูดีแย่ อันนี้จะมาเล่นเกมนะคะ กลิ้งขวดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะมีรางวัลให้20แล้วก็40
60
60แล้วก็สูงสุด100นะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยู่ได้กึ่งกลางก็ได้เหรียญ10อันนี้ไปเลยนะคะ นี่พี่นายเขาจะกลิ้งก่อนคนแรกเอาเลยพี่นายคนแรกเลยครับ
เฮ้ย
อุ้ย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 60 บาทนะคะน้องโมเดลให้พี่นายเลยค่ะ ขอบคุณครับนะ ต่อไป
ขอเล่น
อ่ะน้องโมเดลก็ได้น้องโมเดลอยากกินมาลูกอ่ะไป
น้องมาเดินกิ้งแกฝั่งนี้ลูกกิ้งฝั่งนี้ลูกมา
อ่ะน้องโมเดลเอาน้องเมย์ไปน้องเมย์โอ้พี่นายได้สูงสุด60เลยนะ
นั่งลง
แล้ว
ค่อยๆนะลูกอย่าแรงนะอย่าแรงนะลูกค่อยๆนะลูกเอาแบงค์ร้อยเอาแบงค์ร้อย
ทำไมอ่ะ ออกมา
แบงค์ร้อยของแม่จ๋าไปหยอดกระปุกเดี๋ยวก่อนนะลูกนะนี่เดี๋ยวน้องต้องดันไปอย่างนี้ด้วยนะลูกอย่าปล่อยอย่างนี้เฉยไม่ได้นะลูกนะต้องดันไปหน่อยนึงอ่ะ
อ่ะดันน้องเดดัน อ่ะ
ลองเดี๋ยวก่อนให้น้องลองก่อนให้น้องลองก่อนน้องยังเด็กอยู่อ่ะ
เจน ใกล้ๆน้อง
อ่า
ลองดันไปข้างหน้าสิลูก
อ่ะดันน้องเดดันเลยค่ะอุ้ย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 
อุ้ยลอ งอุ้ยได้10 บาทลูก 10 บาท
นี่น้องโมเดลได้ 10 บาท
น้องเดียวได้ 10 บาท
หยิบเลย10 บาทค่ะ
โอ้จังเลยว่ะ
ได้10 บาทขอบคุณค่ายังเจ้าของได้ 10 บาท
ได้ 10 บาทนะลูก ขอบคุณค่ะ
อ่ะต่อไปใครเด็กสุดใครอยากจะเด็กสุด
หนู
อ่ะพิมพ์
อ่ะพิมพ์ไป
ต่อพิมพ์นะ
จะเป็นพี่พิมพ์นะคะ
1 2
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเบได้เท่าไหร่อย่างเงี้ย
10 บาท
เอาใหม่ไหมมันก้ำกึ่งเหรอ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่มันก้ำกึ่ง
เป่าเถอะพิมพ์1 2 3
10 บาทโอ้ยยัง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 ไหล อ๋อโดนละ นี่ตาน้องแพรนะคะ
เฮ้ยทำไมเบาจัง
ได้10 บาทเลย10 บาทเลย
มาช่วย
ตาพี่ไนท์ตาพี่ไนท์ ตาพี่ไนท์อุ้ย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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอยู่เฉยอยู่เฉย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย มันย้อนกลับอ่ะ
อดเลย เอ๊ะว้าย
เฮ้ย
อดเลย
เมื่อกี้น้องไม้ทำได้ไงเนี่ย
เฮ้ยดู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  ดูดู
อุ้ย
เอ้ย ได้แล้วพี่ไนท์พี่ไนท์หยิบไปเลยอ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยิบเดี๋ยวค่อยหยิบเดี๋ยวพี่เนี่ยกันเดี๋ยวพี่ให้
60 60
ต่อไปต่อไป
โอ้พี่เอ๊
เอ๊ะเราต้องยืนเฉยอ่ะ
ป้าพี่เอ๊เอาว่ะ เฮ้ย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 
เอ้ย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 
60 บาทแล้ว
เกือบได้10 บาทเลยนี่ของติม
อ่ะเขาให้เกินรอบให้เกินรอบพอแล้ว
ต่อไปใครอ่ะ
พิมพ์เอาพี่เมย์ก่อนไม่เอาพี่ไปก่อนไม่
พิมพ์
พิมพ์เลยไม่เอา
ไปเลย
แพ้แพ้เท่าไหร่เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้เลย
ถึงตามน้ำเมย์แล้ว
1 2 3เฮ้ย
อุ้ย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 
แบงค์ร้อย ไหลไหล
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
10 บา
10 บาท
ท
เย้ ไม่ได้10 บาท
แรงมาเลยแรงไว้หน่อยหนึ่งวางไว้
ไม่ 10 บาท
อ่ะไป
น้องมาเดวน้องมาเดวมาดูน้าเจนเร็วน้าเจนกิ้งมาเร็วมาหาน้าเจนเร็ว
เจนกิ้งมาลูกเร็ว
เร็วเร็ว
มาเชียร์มาเชียร์
เร็ว มาเชียร์เร็ว น้าเจนได้ตั้ง100แน่ ดูนะดูนี้กี่บาทอุ้ยอุ้ย 100ไหมอุ้ย10
อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย
บาท
น้องมาได้อะหนูไม่ได้
เอ๊ อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยนี่ เอาให้หลานไปเนี่ยให้หลานไป 60เลยค่ะ
อ่ะ 60 บาท เนี่ย จริงจังงั้นน่าจะ
ตาป้าแล้วนะคะ
ขนาดกูซ้อมยังได้ 4 บาทเลย
นะ เดี๋ยวน้องมาเดียวเอ้ยป้าอุ้ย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 ร้อยนึงวะเนี่ยอุ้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 ย
แบงค์ร้อย เฮ้ย เฮ้ยกลับ
อุ้ย
ไม่หยุดด้วย
ไม่หยุดหรอก
ไม่หยุดด้วยนะไม่หยุดด้วยนะ
พอรู้สองรอบจะรู้แล้ว
คนทำเพยังไม่หยุดอีกนะ อดเลยต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเกมดึงกระดาษนะคะแต่ว่าข้างในนี้จะมีน้ำนะคะดูพี่นาย
โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้ก็จะลุ้นกันเลย
แล้วเราต้องดึงให้ถึงไหนเราถึงจะได้ขนม
สุดนะจนกว่าจะสุดโอ้ยอดเลยขาดไปแล้ว
อย่างนี้ง่ายไป
ฮะ
ง่ายไปต้องจับเวลาด้วย
ต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเกมดึงกระดาษนะคะแต่ว่าข้างในนี้จะมีน้ำนะคะดูพี่นาย
โอ๊ยโอ๊ย
อันนี้ก็จะลุ้นกันเลย
แล้วเราต้องดึงให้ถึงไหนเราถึงจะได้ขนม
สุดนะจนกว่าจะสุดโอ้ยอดเลยขาดไปแล้ว
อย่างนี้ง่ายไป
ฮะ
ง่ายไปต้องจับเวลาด้วย
เหรอจะมีของรางวัลให้นะคะดึงได้ตรงไหนก็คือตรงนั้นเลย เฮ้ยเมื่อกี้แม่ก็ลืมเอาตังค์วางเอง
อุ้ยขาดแล้ว
โอ้
น้ำก็ชอกลงไป
ยนายได้ลูกอมเลย
ไม่นะมันก็ชงลงไปตั้งแต่
ต่อไปถึงตาน้องแพรนะคะมีลูกอมนะคะแล้วก็เป็นสูงสุดคือเป็นเงินน้องแพรเริ่มแล้ว
ยิ้มให้ดู
ดูดู นี่ดูดิอุ้ย
อ๋ออยู่กับแม่
อุ้ย น้องแพรม้วนได้เลยนะเพราะมันสุดน้องแพรแล้วอะม้วนได้เลยนะ
เฮ้ย
เดี๋ยวกระดาษขาดนะ ว่ามีคนได้แล้วเนี่ย อุ้ย
ทีมเริ่มจำใหญ่เลยจะเอาตังค์
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอ้ยพอแล้วน้องแพรได้แล้วนะ เย้
เฮ้ยเมื่อกี้เติมน้ำป่ะเนี่ย
นี่
น้องนายทำหกไปหน่อยแล้วนี่ไงน้ำถึงได้ไม่กระชอก
ไม่เป็นไรหรอกแค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็พอแล้วไม่เป็นไร
รู้แล้วไปเถอะ
นะพี่นายไอ้พี่แพรได้แล้ว20
วางแบงค์ร้อยเลย
เติมน้ำไอ้ทีม
บาท
วางแบงค์
เติม
นี่คือทีมงานนะคะ ทีมงานคุณภาพของเรา
เอาเลยนะ
นี่นี่นี่
โอ้ หนูไม่รักใครแล้ว
ดูดิ กันไม่ค่อยจะแก่งกันแกล้งน้องเลยนะเนี่ย
เนี่ยพอหนูดึงป๊อกกระชอกแล้วเชื่อหนูดิ
น้องพิมพ์ดึงเลยค่ะ
คนอื่นเขาก็ทำได้อ่ะ
น้องพิมพ์ค่อยๆดึงนะคะ
ไปเริ่ม
น้องแพรยังทำได้เลย
เอ้ย
ค่อยๆดิ
<laughs>
เดี๋ยว
อย่าขยง
ร้อนทุกอย่างสงบนิ่งก่อนดิร้อนทุก
ยัง
ดูพิมพ์ลุ้น
อย่างสงบนิ่งก่อน
ดูลุ้นกันใหญ่เลย
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ไม่เรื่อง
เลขหนึ่งอันนี้
น้องเดนหยิบให้ป้าเลยเลขหนึ่งอยู่ไหน
นั่น
นี่ น้องเดนให้ป้าเลยค่ะของป้าป้า
โอ๊ย
แล้วก็เลข9ของใครเลข9
ของนาย
นี่
ของพี่นายพี่นายแล้วหยิบให้แม่ให้ป้ามิ้น
ได้
นี่ ให้ป้ามิ้น
ให้ป้า
เลื่อนเลย
ให้ป้ามินขอบคุณค่ะ
ป้ามิ้นขอบคุณค่ะ
อ่ะนายจับนายจับ
เบอร์เดียว
เดี๋ยวก่อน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 ค่ะน้องโมเดลอันนี้ต้องของใครของมันค่ะนี่ของหนู
อ่ะนายจับนายจับ
พี่นาย
ให้น้องโมเดลจับก่อนไหม
เอ้ยน้องโมเดลจับก่อนอ่ะ
อ่ะไม่ใช่ไม่เหรอ
เอ้ยแต่ต้องของป๋าต้องจับ
ให้ลูก
ก็นี่ไงให้ลูกจับแทน
ลูกจับแทน
ได้เบอร์อะไรคะ
แทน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 เบอร์
3อ้าวถ้าของแม่จ๋าไม่ได้
มันก็ไม่รู้อ่ะคือ
เอ้ยของตัวเองกันเองนะไม่เป็นไรเนาะเป็นคนในครอบครัว
บอกเขาให้
ได้เลขอะไรนะ
เบอร์ 2นี่
เบอร์ของใคร
ของน้องแพรน้องโมเดลให้พี่นายเนี่ยพี่นาย
อ๋อโมเดลของโมเดล
อ้าว
เดี๋ยวค่อยแกะลูก
อ่ะเริ่มใหม่แต่ตอนนี้คนอื่นเลยเพราะว่า
เอาที่ก็ต้องเป็นของแม่จ๋าใช่ปะ
ใช่ใช่ ผมจับเลย
กูก็มอง
เลือก
ลืมตัว
ยืนเลือกใหญ่เลย
ใครเนี่ย สี่ว้า
ได้ของใครได้ของน้องเจน
เจนเนี่ย
ของน้องเจน
นี่น้องโมเดลยังไม่จับให้น้องโมเดลจับเลย
น้องโมเดลยังไม่จับ เจนเอามาเจนให้พี่ก่อน
เออน้องเจนน้องเจนไปเอามา
แป๊บนึงนะราคาไม่แก่ด้วยทุกคนเลยราคาไม่แก่ด้วย
ไม่
ไม่
อันนี้เหมือนเดิมเบอร์เดิมเพราะอันใหญ่
น้องจับออกมาแล้วเอากลับอีกโอ้โหจานเดิมคืน
ไม่ใช่พี่บอกว่าบังกล้อง
อ่ะนะเอาแกะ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 เลยลูก แกะเลยไหนแกะดิน้องไม่ได้เลขอะไรคะ
เลข 7
เลข 7
ของยายของป้าของป้า
อ๋อของ
โอ้ได้กล่องใหญ่
ป้าเลย
โอ้ยมือดีมากเลย
ได้ของน้องเจน
ไม่
นี่เลนมาแล้วอ่ะ
ไม่จับไม่จับ
นี่เลนนี่เลนค่ะ นี่จับไปลูก
โอ้โห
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 ได้รางวัลใหญ่มั้งเนี่ย
โอ้โห
โอ้โห
เนี่ย
เออกระเป๋า
ไหนลูก
เนี่ย
เดี๋ยว
แม่เอ๊ะเอา
ป้าป้าให้หมดเลยลูก
เดี๋ยวให้
เอาไหนลูกได้ไหม
คนเดียว
ก็ไปเพื่อนที่
โอ้โห
อันเดียวลูกอันเดียว
เอาไหนลูกเอาไหนคะ
หยิบอันนึงลูกหยิบ
เอาไหนลูกหนูเอาไหนลูก
น่าจะเอาวันที่จะอมนี่แหละ
อันนี้ให้ป้าดูหน่อยค่ะลูก
8
8โอ้ย8ของใคร
ของเจ๊ของเจ๊กับของป้านี่แหละ
โอ้ยของป้าเมานี่นี่นี่ของป้าเมาของไทยนี่น้องนิรินอ่ะให้พี่นายถือ
มา
เอ๊ะเอ๊ะเมย์มาถ่ายฝั่งนี้จะได้เห็นฝั่งนี้
อ่ะ
นี่นี่
อ่ะ
เบอร์ 5เอ้ยเบอร์ 6
เบอร์ 6ของหนู
เอาไป
ทำไมขำเดี๋ยวก่อนทำไมขำของร้าน20 บาท5 ชิ้น
ไม่ใช่กูจะเสียมันน้องมันเสียมันร้าน10 บาท เอาร้าน10 บาท10 ชิ้น
นี่ป้า
ถูกเปล่า
20 บาท
ไม่ได้
120 บาท
มานี่ลินนะคะพี่นายนายเลยเลยนะคะ
เอาใส่กล่องไว้
ขอบคุณครับ
ไม่จับแล้ว
โอเค
ค่ะขับรถดีๆค่ะไอ้
แม่สวัสดีครับ เอาไม่เกี่ยวมึงยังได้ของใหม่
บ้ากูรู้
เจนจับ
ว่าได้อะไร
เจนได้ใครอ่ะเบอร์10เบอร์10ของพี่เอ พี่เอพี่เอให้เลยค่ะ
จบแล้วไม่ต้องจับ
พี่เอ
เมย์ไม่ต้องจับเมย์ต้องสลับได้เบอร์11เมย์ต้องได้เบอร์11
หนูยังไม่ได้เลยเอ้าไอ้เนี่ยจริงๆด้วย สองคนเนี่ยสองคน
หนูจับก่อนเพราะตะกี้
ไม่ต้องจับ
ไม่ต้องจับ
เหลือแค่นี้
แกได้ของฉัน
เออ
ฉันได้ของน้องแพร
เย้น้องโมเดลอะ
เมย์แล้วก็เมย์ได้ของ น้องแพรนะคะ บ้านน้องของน้องนิลินนะคะเย้ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่ามา
แล้วเนี่ย
ให้น้องโมเดลแกะก่อนอ๋อเดี๋ยวก่อนนะก่อนอันนี้ ป๊าป๊าแล้วก็แม่จ๋าน้องโมเดลนะคะ ให้พี่นายนี่ของขวัญปีใหม่นะคะ อันนี้ให้แยกส่วนตัวนะ
ให้ส่วนตัวลูก
อันนี้ให้ส่วนตัวไม่ได้จับได้นะคะขอบคุณครับอันนี้น้องโมเดลนี่ค่ะโมเดล อันนี้ของน้องโมเดลนะคะแม่จ๋ากับป๊าป๊าให้นะคะลูก โอ้ยป้าเอาอะไรมาให้โน่นน้องโมเดลป้าเอาอะไรมาให้ซานตาคลอสไหน นี่
ซานตาคลอสปู
โอ้ โอ้ ซานตาคลอสปูโอ้ โอ้แม่ไม่เข้าใจ
โมเดล
โมเดลนี่ค่ะ
ลูก
ไม่มีค่ะ
มา
เลื่อนบ้าน
มันใช้ถ่านเหรอ
เลื่อนบ้านเลื่อนบ้าน
ป้าที่มีอะไรป้าช่วยลูกหน่อยจะได้ไวๆหน่อย โอ้ยดูสิ
ในนั้นอ่ะ ชอบอยู่แล้ว
แม่ติดกิ๊บให้หลานใหม่ดิเดี๋ยวติดกิ๊บนี่ข้างนี้มันต่ำไปข้างบน
ซื้อมาจากของขวัญเหมือนรู้ว่าหลานจะได้
เออจะบอกเลยว่าเดี๋ยวน้องโมเดลต้องเอาของป้านะ
ต้องชอบแน่
เออนี่ไงแม่ได้ของน้องเจนไปแล้วไงน้องเจนกรรไกรอ่ะกรรไกรอยู่ไหนนั่นน่ะกรรไกรอยู่ในชักอ่ะกรรไกรอยู่ในชัก
ไม่เอาแล้วล่ะมือแล้ว
นี่มันตัดให้หลานแป๊บนึง
นี่
โอ้ย
อุ้ยอะไร
อุ้ย
อุ้ย
เมย์ตัดให้หลานนี่หลานก็เอาไม่ออกเลยโอ้ยนวมนักมวยเมย์ไม่ต้องตัดไม่ต้องตัดไว้ตัดกล่องพอแล้วนี่น้องโมเดลได้ของป้านะคะ นักมวยเย้ เอาต่อไปใครจะแกะนะเจนนะคะแม่จ๋าจับได้แกะเลยค่ะ
แกะเลยลูกนี่แกะนี้ก่อนแกะนี้ก่อนเดี๋ยวนี้นะ
แกะราคา
เมย์ไกลมาตัดเลยเนี่ย อุ้ย ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร พี่นายไปเงินเดี๋ยวมันแตกอีกน้องกลัว
อ่ะ
น้องโมเดลแกะเลยค่ะ
ไม่ต้อง
ไม่ต้องนะ
ดูดิจุดที่ได้อะไรเอ่ย
ราคาของพี่แม่บอกว่าต้องแกะราคาไว้
ไม่ต้องแกะ ใส่ไปเลย
อุตส่าห์เลือกกล่องที่มีราคาติดไปนะกล่องที่ไม่มีราคาก็ไม่เอา
น่ารักจังเลยขอบคุณนะคะ
ใช่ไหม
ใช่
ที่อะไรเอ่ยแม่ก็จำไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้โหนี่ซื้อนานแค่ไหนแล้วเนี่ย
ก็พอบอกว่าจะจัด Merry Christmas ก็ไปซื้อกันเลยไงเพราะเดี๋ยวก็ไม่มีเวลาเพราะขนาดแพ็คมันยุ่งเลย
อ๋อ
อุ้ยใจจริงเหรอ
ดูสิ โอ้ยน้องโมเดลชอบเดินเองน้องโมเดลชอบอันนี้โอ้ย
นี่
พี่เมาอุ้
โอ้ยอันนี้น่ารักดูสิ
ย เอ้ยอันนี้น่ารักอันนี้มีกระเป๋าข้างหลังเหรอ
โอ้ ใช่มีกระเป๋าข้างหลังอ่ะ
น้องโมเดลไปเลือกมาเองมาเลือกกันสองคนแล้วแม่จ๋าสรุปน้องโมเดลเอาไว้เล่นเองอีกแล้ว
ใช่
ไม่ต้องหรอก
มาก นี่ต่อไปนะคะอันนี้น้องเจนจับได้ของใคร
ของพี่เอ
ของแม่เอ๊ะ
เอากันไกลให้หน่อย
โอ้ยอย่ามาอย่าเหยียบอันนี้ของน้องแปะ
แล้วต่อใครเปิดเพลง
นี่ไปเตอร์
พิมพ์เอาของน้องออกมาหน่อยลูก
นี่มันเข้านี่
นี่มันไอ้นี่
ก็มันล็อกหน้าจอไปที่
เอามันเข้านี่ นี่ดูนะอุ้ยได้อะไรอ่ะเมย์อะไรอ่ะ
เธอ ตัดเลย หุยตุ๊กตาอะไรหมอนเอ๊ะ
อุ้ย
เอออะไรอุ้ย
โอ้ ยน่ารักอ่ะ โอ้ยดูสิน้องโมเดล
เอาไปไว้ในรถ
อุ้ยน่ารักมากแม่เอ๊ะ
พี่เมย์
ของเดี๋ยวของน้องเจนนะลูก ของน้องเจนก็จับได้ของแม่เอ๊ะค่ะ
เอ้ยต้นคริสต์มา
นี
สใช่ไหม
เอาอย่างนี้นะเจ่นก็ไม่ต้องมานอนหมอนเราแล้วเนี่ย เอาไว้นี่
ต่อไปพิมพ์แกะเลย พี่นายนะคะได้ของพี่พิมพ์ได้อะไรนะ
เดดีเมียมดีเมียม
อันนี้อะไรอ่ะอันนี้ของอ๋อกระเป๋าอันนี้ของแม่จ๋านี่แม่เอ๊จับได้ของแม่จ๋ากระเป๋าเอาไปใส่เสื้อสบายไว้ใส่เต่าเขียนคิ้ว
กระเป๋า
เอ็ดแล้ว
ใส่เป็นเต่าเขียนคิ้ว
อยาก
อันนี้ของพี่นายลูกอันนี้ของพี่นายนะ
อีกครั้ง
อันนี้ของขวัญ
แกแล้วแกแล้ว
โอ้ยได้รถบังคับนะคะอันนี้รถบังคับ แกะของขวัญนะคะ
อยากเห็นเหมือนกัน
อันนี้ของขวัญให้ส่วนตัวนะคะอันนี้
รู้เหมือนกันว่าใหญ่ขนาดไหน
อยากรู้เหมือนกันว่าใหญ่แค่ไหน
ให้
ให้พี่ใหม่แกะ
น้องโมเดล
แค่ลบ
ป้าช่วยน้องโมเดลจับไอ้แกะหน่อยค่ะ
ฉีกเลย ฉีกเลยค่ะ นู่นๆทางฝั่งป๊าป๊าหน่อย
ยาว
เฮ้ยกรอบรูปเหรอ
อะไรอ่ะอุ้ย
อุ้ย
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 หญิงเอ้ย
กระเป๋า
อุ้ย
ได้ไปโรงเรียนได้เลย
เอ้ยกระเป๋าไปเนี่ยป้าแกะให้ลูกเลย
ป๊าไปโรงเรียน
โอ้ไปโรงเรียน
อันนี้เตรียมไว้ให้ไงอันนี้เตรียมไว้ให้น้องโมเดลเฉย
ใช่
อุ้ย
อันนี้ให้น้องโมเดลส่วนตัวของพี่นายก็ได้ไปแล้วได้อะไรนะ
นี่
ขอบคุณแม่จ๋าก่อนลูกขอบคุณ
รถบังคับ
ขอบคุณค่ะหอมกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะแม่จ๋าก่อนค่ะลูก
หอมแม่กัน
ขอแม่ก่อน
หอมแม่กัน
ขอแม่ก่อนลูก
อีกข้าง หอมจุ๊บกันจุ๊บกัน หอมป้าด้วยหอมป้าด้วย
ป๊า ป๊าเป็นคนซื้อ
หอมป้าด้วยปั๊บ
ป๊าป๊าเป็นคนซื้อ
หอมป้าก่อน
หอมป๊าป๊าด้วย
เอาใจป๊าป๊าก่อนค่ะลูก
แล้วหอมป้าก่อนเร็วหอมป้าก่อน หอมป้าก่อนหอมป้าเดี๋ยวป้าเปิดให้หอมป้าก่อน
โมเดลหอมป๊าก่อนค่ะลูก
หอมป้าก่อนมา เดี๋ยวหอมป้าก่อนหอมป้าก่อนหอมป้าก่อน
กำลังสนุกอะไรเนี่ย
หอมป๊าก่อนโอ้โห
ข้างนึงข้างนึงจุ๊บละ
อีกข้างนึง
กำลังสนุกกำลังสนุกกำลังสนุกปล่อยเขาก่อน
โอ้โห
เอาจะเอานี่ใส่
โอ้
อ๋อ
อ๋อ
ไปโรงเรียน
ไป
เอาไป
เลย
โรงเรียนไปโรงเรียน
โรงเรียนอันนี้เกมกันต่อ
อันที่เขาจะเล่นดีกว่า หิวตังค์นะหนู ดีใจพี่ใหม่ก็โดนแพสะเทือนเลยเมื่อกี้
อะไร บอกว่าเดี๋ยวจะเอาอันนี้
จะเอาอันนี้ให้ได้มอง
นี่
เลือกของเอาของดิสนีย์มาด้วย
นี่
โอ้ยอยากได้ของ
ไง
เราก็ไม่รู้นะมันมีอะไรนะ
นี่ของฉันก็ดิสนีย์หมีภูน่ารักนะ
ผ้าเช็ดผมกับผ้าเช็ดตัว
นี่เดี๋ยวให้น้องโมเดลใช้นะคะ
เออ น่ารัก ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวไปเล่นเกมกันต่อดีกว่า พี่พิมพ์แล้ว
มีอันโน้นแล้วนะของเล่นมีอันเก่าอยู่ อันใหม่ยังไม่เก็บ
เอาลูกเอา
น้องโมเดลยังไม่เลือกมา เล่นเป็นอันอัน
แมวแมวเดี๋ยวบินหรอก
ดูสิ
เอาลูกเอา
พิมพ์ช้าไปนะ ไม่ใช่เด็กนะ
เออเอาลูกเอา
พี่นายลุ้นนะ
ม้วนเก็บซะหน่อยไหมล่ะ
นายอย่า
เออเอาอีกหน่อยอีกหน่อยพิมพ์จะถึงลูกอมแล้ว ขาดที่ลูกอม
ไม่เอาจะเอาตังค์
นางฟืดเลย อดเลย
รีบเอง
รีบเอง
อ่ะ
พี่เจ๋พี่เป๋เลย
เมษา
ลูกคอยลูก
เฮ้ยรับนี้ได้นะ
เออไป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 ยาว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  เก็บหน่อยลูกเออเออเก็บหน่อยเก็บหน่อย
ใส่เปล่า
เออไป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 
นี่
เดี๋ยวจะหยุดที่ลูกอมบานาน่าเห็นเคี้ยวงบๆ <laughs> แต่ชอบเปล่า
ไปไป
ชอบอะไรลูกหนูชอบอะไร
เดี๋ยวน้ำหก
ชอบแบงค์หนูชอบแบงค์
ค่อย
อุ้ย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 
โอ้ยจะมา6 นาทีสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> ไม่ได้นะ หนูจะเอาแบงค์ ถึงย่างลูก
ถึงยัง
ถึงแล้วเย้เอ๊ะแล้วนะ
อย่าเพิ่งฮะ
ก็เป็นตามเอนะคะ ดึงเอ15 วินะคะ
2 11 10 9 8 7
มึงไม่นับตังค์เหลือ5พอแล้ว
นี่เล่นตั้งแต่12เลยไปนะคะ ก็จะเป็นตานะเจนนะคะ
อะไรก็ได้
อย่าเพิ่งกูยังไม่ทันได้เลย
โอ้โหพี่เมย์เปียกไปแล้วเนี่ย
อะไร
เปลี่ยนไปตาต่อ
อะไรเปียก15 วินานะเจน
ขาดแล้ว
น้ำหกไปชอกนึงอะพี่
ขาดแล้ว
นี่กิน
ยัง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 
หมดเวลาแล้ว
เร็วไป
ก็15
นะคะ
1 2 3
นี่ ไปอุ้ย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 
ไม่ม้วนเลยอะ
อุ้ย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 
ได้แล้ว
อุ้ยได้แล้วเย้
ไม่ม้วนเลยป่าเปล่าอย่างนี้ง่ายเลย
และอีกรอบหนึ่งนะคะเพราะโกงเขาไปหน่อย <laughs> ดึงยาวไป
ผมไม่ได้เอากินให้เรียบร้อยก่อน
อุ้ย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  ได้อันนี้ก็ได้แล้วขนมไปอยู่ตรงกลางก็ได้ขนมไป
โอ้โห ทรงมาดีมากเลยฮะ
ได้เนี่ย
ม้วนหน่อยฮะ
เยลลี่
โอ้โหเขานิ่งเขานิ่งมากเลยครับ โอ้โห มึงฝึกมาแล้วหรือเปล่าคะ
2-1ก็พอดีไง
ได้20 บาทนะคะแม่จ๋าได้20 บา
ได้ขนมตัวเองนะ
ท มา
เป็นเกมต่อจิ๊กซอว์กันนะคะ ฝึกสมาธิแล้วก็ฝึกทักษะกันด้วยนะคะ ก็มีน้องนายน้องโมเดล แล้วก็น้องเมย์แล้วก็น้องพี่พิมพ์นะคะ ต่อไปเริ่มเลย ใครเสร็จก่อนคนนั้นชนะนะ คนโตก็จะได้3รูปนะคะ4ชิ้น แล้วก็ของพี่เมย์ก็ได้3รูปเหมือนกันแต่4ชิ้นพี่เมย์เสร็จไปแล้วงู พี่นายนะคะ นี่พี่นายเอาแค่2ชิ้น เอ้ย3ชิ้น3รูปดูน้องโมเดล
เฮ้ยทำไมฉันได้4ชิ้นน่ะ ทำไมฉันได้สี่อันทุกอันเลยอ่ะ
อ๋อ4เหรอ ลิงด้วยเหรอ
เอออ๋อป่าไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อพิมพ์ได้แล้ว2รูป
เอ้ย
โอ้ยพี่นายเสร็จแล้วเหรอ อ๋อน้องโมเดลแย่งกระต่ายมา น้องโมเดลต้องมีกระต่ายด้วย ของกระต่ายของพี่นาย
อันนี้เสร็จแล้ว
อีแกะ
ก่อนแต่น้องลื้อ
เออน้องลื้อไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะลูก นี่พี่นายคนที่หนึ่ง
พี่
พี่เมย์คนที่สอง
อันนี้
นี่พี่พิมพ์ แล้วเมย์จะช่วยน้องเปล่า
อันไหนวะพี่ อันไหนวะ นี่อันนี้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 
ไม่อันนี้
ดูพี่นายพี่นายอ่ะพี่นายพี่นายช่วยกัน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 
หมดแล้วใครเอาแกะมาให้หนูเนี่ยพี่เมย์อะไรเอาแกะมาให้หนู
ไม่ใช่ฉัน
เสร็จแล้ว
เย้
พี่หนูเดี๋ยวก่อน
ร้อยนะคะ คนชนะคือพี่นายแล้วเมย์แล้วก็พี่พิมพ์นะคะ
And Happy New Year
นี่นะคะวันคริสต์มาสเราก็จบแล้วนะคะ
เย้
ขอตัวไปสนุกกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เย้
เย้